อันนี้คือห้องนอนของเรา สามศูนย์สอง ค่ะเข้าไปเบิ่งข้างใน พามาเบิ่งห้องพักของเฮามื้อนี้อยู่เขาหลักพี่น้อง อันนี้ คือห้องพัก เอาเตียงคู่อีกแล้ว บ่นอนนำกันพี่น้อง นี่คือที่พักของเฮามื้อนี้ มี ที่นั่งเป็นที่นอนได้นำ อยู่ในห้องกว้างพี่น้อง มี ทีวี เตียงคู่ มีโต๊ะ ไว้อ่านหนังสือเขียนหนังสือนำ พาไปเบิ่งห้อง อันนี้มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เสื้อผ้าเก็บได้เยอะ เก็บได้เยอะ มีตู้เซฟ ไดร์เป่าผม มีชั้นวางของ หลายอย่าง นี่เป็นชั้นเก็บของก็มี มีตู้เย็น มีเหมือนครัวเล็กๆให้นำนะ มีซิงค์ มีที่เก็บแก้วเก็บจาน กาน้ำร้อน ด้านหน้าก็มี อ่างล้างมือ มีกระจก อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้คือด้านนอก อันนี้คือกระจกอีกด้านหนึ่ง อันนี้มีที่แขวนผ้า เข้าไปเบิ่งห้องน้ำ ไปเบิ่งห้องน้ำพี่น้อง เอาเป็น เป็นบานเปิดอย่างนี้ คือห้องน้ำ อันนี้คือโถ โถห้องน้ำ มีทิชชู่ มีที่ฉีด อ๋อ ห้องน้ำ เบิ่งห้องน้ำ เบิ่ง เบิ่งประตูห้องน้ำ เป็นแบบ โบราณ อันนี้ล็อก อ๋อ ล็อก นี่ เวลาเขาเข้ามาเขาอยากล็อก ล็อกจังซี่เลย นี่คือประตูห้องน้ำ ด้านนี้เป็นโซนอาบน้ำเนาะ มีน้ำร้อน มีน้ำเย็น นี่ก็โซนอาบน้ำ ใหญ่พี่น้องกว้าง ไอยราวิลล่ารีสอร์ทเขาหลัก ไปออกไป พาไปเบิ่งหม่องอื่น อันนี้เปิด กระเป๋าเขายังบ่ทันได้เก็บ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซน ตากผ้า นี่เปิดออกมาข้างนอกเนี่ยเนาะ นอกห้องเนี่ย เป็นโซนเวลาถ้าเกิดเรามีผ้าเปียกผ้าอีหยังนะ เราก็มาตากข้างนอกนี่ บ่ให้ตาก บ่ได้ บ่ได้ตากในห้อง เขาเฮ็ดที่ตากผ้าไว้ข้างนอกนำ ตอนแรกก็งงเนาะว่าอีหยัง พอเขาอธิบายถึงได้รู้ว่ามันเป็นที่ตากผ้า ที่ตากผ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านนอก ห้องไม้ไผ่นะ ตอนแรกก็งงเนาะว่ามันคืออีหยังเนาะ พอเขา พอน้องเขาแนะนำเขาบอกว่าเป็นที่ตากผ้า เวลาเราไปเล่นน้ำเล่นอีหยังมาซะ ผ้าเปียกนะ ก็คือเอาผึ่งไว้ข้างนอกนี่เลยนะ เฮ็ดดีพี่น้อง เฮ็ดดี พาไปเบิ่งข้างนอก นี่ มีที่นั่งข้างนอกนำ มีที่นั่งชมวิวด้านนอกนำ
Here are all the different places.
นี่ มีที่นั่งชมบรรยากาศด้านนอกนำ ด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำ มีสระน้ำสามสระ สามสระคือตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังตึกนี้อีก จะมีสระน้ำอีกอันนึง แล้วก็อยู่หน้าหาดอีกอันนึง เป็นโรงแรมใหญ่พี่น้อง โรงแรมใหญ่ ตรงนั้นจะเป็นออฟฟิศ ตรงนั้นจะเป็นออฟฟิศ
Swadee Krap and hello from Uncle Tom. Here we are in the beautiful Ayaravillas, where they are very tastefully done. Everything looks very well. It is a big room with many places to sit and put your luggage. There are many places to go to. They have a book full of places to go. Many nice places to visit. Malai should be very busy.
ถูกใจเพิ่น เพิ่นมีภาษาอังกฤษให้อ่านนำ
Thank you very much. I will see you later. Bye-bye.
ย้ายห้องใหม่พี่น้อง ปาพามาเบิ่งห้องใหม่
Oh wow, it's got more places to put things.
ใหญ่กว่าเก่า มีซิงค์มีตู้เย็น มีกาน้ำร้อน มีที่เก็บแก้วเก็บจาน คือเป็นครัวน้อยๆเลยเนาะ อันนี้ไปเบิ่งทางนี้ เป็นหยังค่อยได้ย้ายเหรอ นี่ไง อันนี้คือที่เก็บเสื้อผ้าที่เก็บของ
Open doors.
อันนี้คือเป็น อันนี้เป็นชั้นใส่ของ มีสามชั้น อันนี้เซฟ อันนี้เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บของ มีกระจกให้ มีที่วางของ มีเก้าอี้ อันนี้คือห้องใหม่ที่เรามา นี่คือห้องใหม่ที่เรามา เบิ่ง มาเบิ่งด้านห้องนอน อันนี้ทางที่จะเข้าห้องนอน แยก แยกโซนกัน แยกกันพี่น้องระหว่างครัวห้องน้ำ อันนี้คือห้องนอนเรา มีเตียงใหญ่อันนึงกับเตียงน้อยอันนึง เป็นหยังต้องย้ายจากห้องที่แล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนตกเตียงพี่น้อง ตกเตียงมื้อคืนเนี่ย เตียงที่นอนก็ประมาณก็คล้ายๆท่อกับเตียงนี่แหละ ท่อกันนี่แหละ ตกเตียงพี่น้องมื้อคืนเนี่ย ก็เลยต้องย้ายใหม่ ให้เราไปนอนเตียงพุ่นบัดนี้นะ เตียงใหญ่ แล้วก็ข่อยก็นอนเตียงน้อย ห้องใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่มากๆ พาเบิ่ง นี่คือบริเวณห้อง จะมีโต๊ะเขียนหนังสืออ่านหนังสืออยู่หม้องนั้น แล้วก็เปิดออกไปนั่งข้างนอกได้นำ มีด้านนอก มีด้านนอกนำ มีทีวี ที่เก็บของ โอ้ย มีเยอะ นี่นอนมาเป็นแบบเป็นแบบครอบครัวได้เลย อันนี้ก็มีเตียงข้างล่างนำ อันนี้คือห้องครอบครัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่มาก อันนี้ย้ายห้องมาห้องใหญ่กว่า เพราะว่าตกเตียงเมื่อคืนเนี่ย มาห้องที่เตียงใหญ่กว่า พ่อใหญ่อ้วนตกเตียง สวยพี่น้องห้องสวย คือจริงๆเราจองไว้สองคืน ห้องห้องนั้นนะนะ จองไว้สองคืน พอตกเตียงก็เลยขอย้ายห้องเป็นห้องที่มีเตียงที่ใหญ่กว่า เพิ่นก็แนะนำให้มาห้องนี้ แต่เพิ่นก็บ่ได้คิดราคาเพิ่มเด้ เพิ่นก็คิดราคาที่เราจองไว้ห้องที่แล้วนั่นแหละ แต่เราก็อยู่ต่ออีนี่อีกสองคืน ก็คือราคาของห้องเนี่ยอยู่ต่ออีกสองคืน พี่น้อง คือห้องเก่านะเราเราจองไว้สองคืน เรานอนได้แค่คืนเดียว ผู้ใหญ่อ้วนมาตกเตียงก่อน ก็เลยต้องย้ายมาห้องนี้ เพิ่นก็บ่ได้คิดราคาเพิ่ม ห้อง ห้องดีห้องงามพี่น้อง ราคาบ่แพงในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดเป็นช่วงปกติช่วงอื่นๆ ช่วงที่มีนักท่องเที่ยวหลายๆนี่ก็บ่ได้ราคานี้ ไอยราวิลล่ารีสอร์ทเขาหลัก มาเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำ ว่าห้องน้ำเป็นยังไง โซนห้องน้ำ อันนี้เป็นทางไปห้องน้ำ นี่จะมีซิงค์ นี่มีซิงค์ เข้ามาก็คือเจอซิงค์อยู่ทางด้านซ้ายมือ อันนี้ก็คือห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำ เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้ นั่นคือห้องอาบน้ำพี่น้อง นั่นห้องอาบน้ำ นี่โถส้วมจะอยู่ด้านขวามือ นั่งปล่อยทุกข์ไปนำแล้วก็มีได้นั่งชมวิวไปนำ เห็นวิวข้างนอกนำ ห้องน้ำก็กว้างพี่น้อง นี่คือห้องน้ำ เปิดประตูออกไปก็เป็นกระจก ไว้แปรงฟันอยู่ด้านนอก โอ้ย ชอบชอบค่ะกว้างมาก ดิ้นไปโลดพ่อใหญ่อ้วนบัดนี้นะ บ่ต้องห่วงตก ตกอีกก็เกินไปละบัดนี้นะห้องใหญ่พี่น้อง ห้องใหญ่เป็นห้องครอบครัว ราคาช่วงนี้ลด เพิ่นก็จะมีโปรโมชั่นหลายๆอย่าง โปรโมชั่นพักนำแล้วก็พาไปเที่ยวนำ ถูก นี่คือด้านนี้ อันนี้คือเป็นห้องแต่งตัว ห้องเก็บเสื้อผ้า ห้องเก็บของ ด้านนี้จะเป็นครัวเล็กๆ เป็นห้องครัวเล็กๆ มีตู้เย็น มีตู้เย็น มีซิงค์ มีที่เก็บของนี่คือบรรยากาศอยู่ในห้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้เบิ่ง อันนี้เบิ่งในห้องก่อน เฮ็ดอีหยังแฮงแฮงพ่อใหญ่อ้วนน่ะ บ่มีว่าสิเฮ็ดเบาๆค่อยๆเฮ็ด ของเขาก็เลยสิพังหมด งามพี่น้อง เป็นตานอนอยู่จากเดือนหนึง อันนี้ก็เป็นกระจก เป็นกระจกแล้วก็เป็นเก็บของเก็บอย่างในน้ำที่ตามสั้นเนี่ยเนาะ มีที่เก็บของน้ำประตูห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เวลาเปิด เวลาเปิดปิด เวลาเปิดเวลาปิดโอเค
But don't listen to your husband.
อันนี้แบบนี้ เป็นลักษณะนี้แบบไทยๆ อันนี้คือแผนกต้อนรับค่ะ สีสันสดใส มาก็จะเจอตรงนี้เลย พามาเบิงโซนสระน้ำค่ะ สระน้ำก็มีหลายสระ โรงแรมจะมีสามชั้นค่ะ มีลิฟต์นำ ไผที่พักชั้นล่างคือเปิดหลังห้องออกมาคือโดดใส่น้ำได้เลยค่ะ พามาเบิงสระน้ำอีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้จะมีโซนให้เด็กน้อยเล่นนำ พาย่างมาเบิงสระอีกสระหนึ่ง มีสามชั้น ด้านนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเราย่างตรงไปก็คือจะไปชายหาด โซนนี้จะเป็นบ้านพักส่วนตัวค่ะ จะเป็นบ้านเป็นหลัง โซนนี้จะร่มรื่นค่ะ เพราะเพิ่นจะปลูกต้นไม้ไว้รอบๆ โซนนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนำค่ะ เราจะพาย่างไปเบิ่งชายหาดค่ะ อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหารอยู่หน้าหาดพี่น้อง พ่อใหญ่อ้วนลักลงมาห้อง มาเบิ่งหนังสือ หลายๆจุดของโรงแรมนี่จะมีตู้หนังสือแบบนี้เลยค่ะ ตั้งไว้ สำหรับลูกค้าที่มักอ่านหนังสือมาพักผ่อนเนาะ
I'm looking for a book in English, but almost all are Rush or uh, are uh, you know either German or Norwegian, maybe Swedish. Not too good. I've looked at this shelf. Now I'm looking at this shelf.
จะพาไปเบิ่งหน้าหาด ด้านขวามือหน้าหาดนี่ก็จะเป็นที่พักคือกันค่ะ จะเป็นส่วนตัว ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารของโรงแรมค่ะ นี่คือบริเวณหน้าหาดค่ะ นี่คือหน้าหาดของโรงแรมค่ะ ทรายจะเป็นทรายแดง น้ำทะเลแรงมากค่ะ โอ้ยเล่นเล่นบ่ได้ดอกนี่อันอันตราย มิน่าล่ะเขาถึงมีเอ่อมีสระน้ำอยู่ที่โรงแรมหลายสระเนาะ เพราะว่าชายหาดอยู่นี่มันเล่นน้ำบ่ได้มั้งเนี่ย น้ำมันแรง คลื่นแรงมากค่ะ เบิ่งลักษณะของหาดแล้ว ก้าวลงไปบ่กี่ก้าวนี้น้ำจะลึก เบิ่งลักษณะแล้วน้ำจะลึกค่ะ ชายหาดอยู่ตรงนี้จะเป็นหาดที่บ่เชื่อมต่อกันเนาะ เพราะว่าทางโรงแรมจะจะสร้างแบบโซนไผโซนมันน่ะ นี่คือบรรยากาศที่พักของเราที่เขาหลักค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำแหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ